อันนี้นะครับ <coughs> อันนี้คือขุนเลยนะครับ นี่ครับ เราจะเห็น หน้าผานะครับ มีน้ำย้อยลงมาจากหน้าผานะครับเนี่ย อันนี้เป็นขุนเลยครับ เราได้มาพิชิตแล้วนะครับ นี่ครับน้ำในขุนเลยครับ ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนนะครับ แต่เห็นแต่เงานะครับ นะครับ นี่ครับ ให้เข้าไปสำรวจนะครับ ก็จะเป็นขุนเลยครับ ดูได้นะครับ พาพระใหม่มาแผ่เมตตานะครับเนี่ย นี่ครับแผ่เมตตา นี่ครับ เรามาถึงแล้วนะครับขุนเลยครับ ตอนนี้เสียงไม่ค่อยจะมีนะครับ เพราะว่ามันแหบหมดแล้วครับ มันก็จะเห็นน้ำย้อยลงมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปอีกนิดนึงครับ นี่ครับ ว่าจะเห็นเป็นน้ำลงมานะครับ น้ำมันก็จะตกใส่หินนะครับ นี่ครับ มันเป็นขุนเลยนะครับ ขอจบการทำคลิปสองไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ